คือตั้งแต่มี YouTube เนี่ยนะครับผม ได้เห็น Channel ต่างๆที่ คนต่างชาติที่แต่งงานกับคนไทยเนี่ยนะครับแล้ว มาอยู่เมืองไทยอาจจะไปอยู่ทางอีสานหรือว่าไปอยู่ที่ไหนๆเนี่ย ได้ ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างบ้าน เรื่องของการขอวีซ่า หรือเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะผมคิดว่าเป็น สิ่งที่ ดีมากๆเราจะได้มุมมองอะไรต่างๆมากมายเพราะว่า ถ้าจะว่าไปเนี่ยนะถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือ เขยฝรั่งนั่นแหละเขยฝรั่ง ถ้าในทางอีสานนะฮะก็เรียกว่าเขยฝรั่งคือ ผมได้มีโอกาสไป บรรยายให้กับ ผู้หญิงไทย นะครับที่แต่งงานกับคนต่างชาติหรือสนใจจะแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ยที่อุดรธานีนะครับ แล้วเราก็ถ้าจะว่าไปเนี่ย เราก็พยายามไปพูดในที่ต่างๆนะก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของงานการกงสุลนะในเรื่องของการ ดูแลประชาชนคนไทยนะครับ ทีนี้ จำนวนคน ต่างชาติเหล่านี้ที่แต่งงานกับคนไทยเนี่ยผมคิดว่าเป็น หลายหมื่นอาจจะถึงแสนก็ได้นะฮะในยุโรปก็มีเยอะนะครับ ทำให้คิดอยู่เหมือนกันว่า คนเหล่านี้นะฮะที่มารีไทร์ในประเทศไทยเนี่ย คือก็เป็นสองด้านนะด้านหนึ่งบางคนอาจจะมองว่า กลัวว่า คนที่อายุมากมา retire ในเมืองไทยจะมา เหมือนกับว่ามาเป็น burden ของระบบ สาธารณสุขหรือว่าอะไรต่างๆนานานี่ก็มองในมุมหนึ่ง แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีอำนาจซื้อมากพอ ในการที่จะดูแลตัวเองใช่ไหมครับมีเงิน อาจจะเป็นเงินบำนาญหรือว่า เงินการลงทุนอะไรต่างๆนานา เนี่ย หรือตอนหลังเนี่ยบางคนก็ทำ YouTube Channel เนี่ยนะเขาก็อาจจะได้เงิน รายได้หรือทำอย่างอื่นนะครับลงทุนให้ภรรยาคนไทย เปิดร้านอาหารเปิดสปาเปิด ร้านตัดผมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็อาจจะมีรายได้อยู่ในการดูแลตัวเองนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเขาเป็นภาระก็อาจจะไม่ใช่ ในประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยผมได้มีโอกาสอย่างเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับไปเจอ ไม่ว่าจะไปกฐินพระป่าแล้วก็ไปเจอ เขยฝรั่งเหล่านี้ได้มีโอกาสนั่งคุยกัน เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ คือจุดหนึ่งคือผมเข้าใจว่า ประเด็นเนี่ยก็คือกลุ่มคนเหล่านี้บางคนเนี่ยเป็นคนที่มีการศึกษาสูงนะครับ แต่เมื่อมาอยู่เมืองไทยก็อาจจะมีความรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้ ใช้ความรู้ความสามารถนะหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบคุยกับคนที่ ที่ เรียกว่า คุยแล้วกระตุ้นในเรื่องของ intellectual อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็นี่อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งทำให้ผมมองว่า ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องคิดในเรื่องนี้นะว่าเราจะ ใช้ประโยชน์จากคนที่รักประเทศไทยแบบนี้ยังไง เพราะว่าเขาเนี่ยเขาก็เป็นเขยประเทศไทยใช่ไหมฮะ เขามีความรักในประเทศไทยมาอยู่ในประเทศไทย บางคนก็ส่งลูกเลี้ยงเนี่ยเรียน โรงเรียนอินเตอร์ หรือเอาไปเรียนต่างประเทศ เด็กหลายคนก็ได้ อนาคต ทำให้ผมคิดว่า เราน่าจะ มองดูว่าตรงนี้เป็น untapped asset untapped resources เป็น human capital นะครับที่ เราอาจจะใช้ประโยชน์ได้ อันแรกคือกับประเทศที่เขามาอาจจะเป็นยุโรป เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี สวิส อย่างเงี้ยนะครับ คือคนที่เขามีใจรักประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับ อันที่สอง ถ้าสมมติว่า เราสามารถที่จะจ้าง งานที่เกี่ยวกับ คนเหล่านี้ให้เกิดขึ้น ใน อีสานหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่เขาอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี คือตอนนี้อำนาจซื้อก็มีมาก พวกเขาอาจจะไปซื้อบ้านให้ภรรยานะสร้างบ้านใช่ไหมครับ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างดี บางคนก็ไปอยู่พัทยา ซื้อคอนโด เช่าคอนโดนะครับ หรือในเมืองอื่นๆนะแล้วแต่คน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า เรียกว่าเป็น windfall gain ก็แล้วกัน คือจู่ๆก็เกิดตรงนี้มา เพราะว่า ประเทศไทยต้องยอมรับว่าเรามี การท่องเที่ยวที่ เข้มแข็งใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ แต่ไหนแต่ไรก็เป็นที่ขึ้นชื่อว่า เราเป็นประเทศที่ต้อนรับบุคคลต่างๆนะฮะ ใครมาก็ อยากจะอยู่ประเทศไทย ดังนั้น untapped resources untapped asset เนี่ยนะครับ เราก็ควรจะคิดว่ายังไงจะทำในเรื่องของการทำธุรกิจขึ้นมานะฮะ ที่จะทำ link up กับประเทศเหล่านั้น หรือ อะไรก็ได้นะฮะ เป็นเรื่องของสังคมก็ได้ เรื่องของวัฒนธรรมก็ได้นะ science วิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ ใช้ประโยชน์จาก ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของเขา เพราะว่าหลายคนเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ จากเท่าที่ผมเคยคุยกัน บางคนก็เป็นคนที่มีฐานะดีมากๆในประเทศของเขาเนี่ย คือมากกว่าที่จะปล่อยไปตาม เรื่อยๆโดยไม่ได้มองว่าเรามีสิ่งดีๆอยู่แล้วในประเทศไทยตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างสมาคม เหล่านี้นะฮะเพื่อที่จะให้มี การกระจายข้อมูล หรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นทำนอง support group ที่ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ผมก็พยายามคิดอยู่เหมือนกันว่าจะมีทางเป็นไปได้ไหม คือตอนนี้เขาก็คงมีกลุ่มของเขาแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็คงใช้โซเชียลมีเดียในการที่จะ รู้จักกัน ผมสังเกตดูเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ต่างๆ นานาก็เป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้าเรามี อะไรที่เป็นแบบ informal ก็ได้จากทางภาครัฐเข้าไปช่วยตรงนี้นะครับ ช่วยให้การอยู่อาศัยของเขา มีคุณภาพมากขึ้นนะฮะหรือยังไงก็แล้วแต่ หรือว่าส่งเสริมให้มีการ ให้คนไทยเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษกับเขานะครับ สร้างเป็น environment เป็นสิ่งแวดล้อมที่จะให้ได้มีการพูดภาษาอังกฤษ หรือว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษา ทำงานเนี่ยเป็น working language ใน setup บางอย่างเนี่ย ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะ ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทย มีความเข้มแข็งในเรื่องของทั้งทางสังคมทางธุรกิจนะฮะเพราะว่าเรื่องของธุรกิจก็เป็นที่รู้กันว่าเรื่องของการทำมาหากินก็ทำให้คน หายจากความยากจนใช่ไหมครับ สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ จำนวนคนเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็น หลากหลายแสนคนเขาก็สามารถที่จะ ดูแลคนไทยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เงินที่เข้ามาประเทศเนี่ยบวกกับคนที่มาท่องเที่ยวประเทศไทยเมื่อวันหนึ่งเนี่ย ในเรื่องของโควิดหายไปแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันว่าเรา จะมีวิธีอะไรนะฮะผมก็ยังไม่มี solution อะไร แต่ว่าตอนนี้ก็ อยากจะ throw idea ออกมาก่อนก็คือเผื่อว่ามีท่านใดที่ มีความคิดนะฮะช่วยๆกันคิดนะครับ ผมวันนี้ก็คิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ